เลื่อยโซ่ไฟฟ้าของเลื่อยโซ่ไฟฟ้าของทาง jiapu ขนาด แปด นิ้ว ด้ามยาวแบบนี้เลยนะ อันนี้สำหรับด้ามต่อของเขายาวอยู่ที่สองเมตรห้าสิบขณะที่เลื่อนออกจนสุดเลย โครงสร้างพวกนี้พวกนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับสำหรับเจ้าตัวด้ามต่อของเขาตรงนี้พลาสติกตรงนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส ปรับระดับองศาได้โดยการกดด้านข้างเข้าหมุนแบบนี้เป็นแจ็คแบบ MT นี่ มาพร้อมกับชุดของเขา ตัว jiapu ตัวนี้ครับโครงสร้างพวกนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless บอกสถานะไฟแบตเตอรี่ที่ตรงนี้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ข้อสำคัญเลยคือตรงนี้เป็นที่สำหรับที่จะใส่น้ำมันที่จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นโซ่โดยเฉพาะก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้พวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ใส่เข้าไปได้มอเตอร์ brushless พลาสติก เอ บี เอส ตัวนี้เป็นตัวตั้ง ตัวตั้งโซ่ของเขาขันออกโดยไอ้สีดำๆเนี่ยข้างบนเนี่ยขันออกคลายเสร็จแล้วก็มาปรับความตึงโซ่ที่ตรงนี้คือไอ้โซ่เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าให้ตึงจนเกินไปนะครับให้มันหย่อนเป็นท้องช้างนิดนึงแต่ไม่ต้องมากเอานิดหน่อยพอให้มันมีระยะฟรีของเขาเฉยๆแล้วก็ขันสีดำตัวนี้ล็อก แบบนี้ กาดพวกนี้ก็มีมาให้เป็นใบขนาดแปดนิ้ว สำหรับเจ้าตัวเลื่อยโซ่ jiapu ตัวนี้ก็จะมีของแถมมาให้เพียบเลย จะเป็นโซ่สำรองขนาดแปดนิ้วสองเส้นแถมมาในชุดของเขา มีสายสะพายหนึ่งอัน แล้วก็มีตัวแท่นชาร์จมาให้หนึ่งอันแบตเตอรี่อยู่ที่ว่าใครจะเลือกขนาดหนึ่งอันสองอันหรือจะซื้อตัวเครื่องเปล่าแล้วแต่จะเลือกเลยแล้วก็จะมีชุดพวกเครื่องมือของแถมของเขามาให้แบบนี้อีกชุดหนึ่งข้างในก็จะเป็นพวกไขควงไขควงหกเหลี่ยมเป็นตลับเมตร ไปทั้งหมดนี้เลยเจ้าตัวเลื่อยโซ่สำหรับตัดกิ่งไม้ของทาง jiapu ขนาดแปดนิ้วตัวนี้แนะนำเลยครับ